วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนสยาม จุดเริ่มต้นของเราจริงๆอะ เราจะไปซาฟารี แต่ ตัดภาพมาที่ตอนนี้ก็คือ สวนสยามวะแก ก็คือไปซาฟารีแล้วพบว่าแบบ มันเป็นวันธรรมดาไงเขาให้เข้าได้แค่แบบว่าเข้าไปวนรถหนึ่งรอบอะ แล้วก็ 450 บาท เพื่อดูสัตว์ครึ่งชั่วโมง โดยห้ามลงจากรถ เราก็เลยแบบว่างั้นเรามาสวนสยามดีกว่า น่าจะแบบ คุ้มค่ากับการได้ทำอะไรมากกว่าอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าที่ซาฟารี น่าจะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้งก็จะแบบลงไปเดินดูสัตว์แล้วก็มีโชว์อะไรเงี้ย แต่พอดีบังเอิญเรามาวันธรรมดา มันก็เลยแบบ งั้นมาที่นี่ดีกว่า เอาจริงต้องเล่าก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ไม่เล่นเครื่องเล่นเลย คือแบบเคยเล่นบ้าง แต่ว่าแบบครั้งสองครั้งในชีวิตอะไรเงี้ย เราก็จะเล่นอันที่แบบไม่ตื่นเต้นมาก แต่วันนี้ก็ลองเล่นไป หลายอย่างเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วเราไม่ได้มาสวนสยามนานมากแล้วนะ น่าจะประมาณ 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีได้ที่เราไม่ได้มาแล้วเนี่ย เขามีเครื่องเล่นเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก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 
ตัดสินใจแล้วว่า เราจะไม่เล่นอันนี้แน่ๆ ด้วยแบบ เลเวลสวนสนุก newbie แบบเราแล้วนั้น <laughs> ขอผ่าน
เครื่องเล่นแรกที่เราเล่นกันชื่อว่าเหยี่ยวเวหา มันน่าจะไม่น่ากลัวมาก แล้วก็พอขึ้นไปแล้วก็ ไม่น่ากลัวมากจริงๆ แต่ว่าเวียนหัวมาก อย่างถัดมาที่เราไปเล่นก็คือไวกิ้ง ที่นี่เนี่ยไวกิ้งจะค่อนข้างเล็กมาก แต่เราก็คิดว่า มันก็เป็นอะไรที่ยากสำหรับเราที่มี skill การเล่นเครื่องเล่นเป็นศูนย์
ลงมาแล้ว เมื่อกี้ก็คือแบบว่า ขาสั่น เป็นการเล่นไวกิ้งครั้งแรกในชีวิตขนาดแบบว่า อันเล็กนะ แต่ก็ได้อยู่ ขาสั่นมือสั่นคือถ่ายได้นิดเดียวเรารู้สึกว่าแบบ ควรวางโทรศัพท์ ควรเก็บโทรศัพท์ไม่งั้นมันจะร่วงแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อันถัดมาก็คือกระสวยอวกาศ อันนี้เนี่ยจำได้ว่าเหมือนมีมาตั้งแต่แบบที่เรามาสมัยเด็กๆเลย แต่ว่าแบบแปลกแปลกมากที่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะ แต่ว่าก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็รับบทนางเฝ้าของ ตอนนี้ ผู้มีหน้าที่หลักในการดูแลกระเป๋าต้องการจะเล่น เขาเรียกอะไร ล่องซุงมหาสนุกล็อกฟลูมเหรอ เราก็เลยรับหน้าที่นี้แทน
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะที่จำได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆ แล้วก็เคยเข้ามาดูแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ในโดม แล้วก็ทางเดินสั้นๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น
น้องคันหูกัน